ตื่นเช้ามาก็ได้อาหารที่เฮาทำมาใส่บาตรหน้าบ้าน มีบุญมาฝากเพื่อนๆพี่น้องนำกันเด้อจ้า มื้อนี้นุชสิพามาเฮ็ดอาหารพื้นบ้าน เมนูแกงหวายตามมาเบิ่งได้เลยนะคะ
วิดีโอนี้จะสำเร็จบ่ได้ ถ้าบ่มีพี่สาวสุดสวยคนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับวิดีโอแกงหวายนะคะ ที่ทำให้สำเร็จ
เพิ่นก็ได้เตรียมวัตถุดิบทั้งเบิดมาให้น้องไว้ได้แกงนะคะ
หวาย
อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
หวายนะคะหน่อหวายหน่อข่า
โนโนอ้อยค่ะ
แล้วก็หน่ออ้อย ได้มาแล้วก็เอามาปอก ปอกเสร็จแล้วก็เอาเอาไปแกงได้ แล้วก็เพิ่มเห็ดบดไปใส่นำจะได้แซ่บ หวายนี่ก็แช่น้ำมะนาวหรือว่าแช่น้ำเกลือไว้ก่อน เวลาแกงจะได้บ่ดำ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาข่าลวกไว้ต่างหากแล้วก็บัดนี้ก็ต้มหวายต่อ พอหวายเปื่อยจักหน่อยก็รินน้ำขมเขาออกแล้วแล้วบัดนี้ก็เอาข่าที่ลวกไว้มาใส่นำกัน
ที่บอกไป
หลังจากนั้นก็เทน้ำยะนางใส่
ยานาง
ข้าวเบื่อยังบ่ได้ใส่
ตำข้าวเบื่อใส่นำเพื่อจะน้ำเขาจะได้เข้มข้น ปรุงรสตามใจชอบ
เอาเอาตอนผักอีตูอันนี้เมื่อกี้เนี่ยเอาผักอีตูใส่เขาลืมทายเนาะเอาผักอีตูแล้วก็ใบสะแงใส่อันสุดท้ายนะคะโอเค แกงฟืนนะคะ อันนี้นะเอาหม้อฟืนหม้อไฟธรรมชาตินะคะ รสชาติจะได้แซ่บแซ่บนะคะ แซ่บนัวๆ
แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้า บัดที่นี่ก็ซิมเบิง
เห็นแต่อาย
น้ำยะนางจืด รสชาติได้ก็โอเคแล้ว แล้วก็ตักแบ่งเอาไปไว้ใส่บาตรนำ ที่เหลือก็ตักเสิร์ฟมากินได้เลยค่ะ มีทั้งแกงหวายที่แกงเองแล้วก็แกงหน่อไม้เพื่อนบ้านให้มา อาหารพื้นบ้าน แล้วก็เฮาก็แบ่งใส่บาตรนำ มาเอาบุญนำกันเด้อค่ะ ขอให้ทุกท่านแฮปปี้มีความสุข สุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง มีบุญ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ